มามื้อนี้อ้นศิลปะบอนไซอีสาน Channel สิพาพี่น้องมารับชม บอนไซ ต้นมะขามเทศ รวมร่างครับพี่น้อง ต้นมะขามเทศรวมร่างชุดนี้ก็ อ้นศิลปะ ก็ได้ เพาะเมล็ดเองกับมือพี่น้องเด้อ แล้วก็ได้เข้าลวด หรือ มัด เอ่อเชือกบ่อฟาง นี่ งามบ่ครับพี่น้อง บอนไซชุดนี้ก็เป็นลายมือของอ้นศิลปะเด้อพี่น้องเด้อ นี่ ฟอร์มหรือทรงก็สิออก งอกแงก งอกแงกจักหน่อยพี่น้องเด้อ นี่ สุดยอดบ่ครับพี่น้อง หวังว่าคลิปนี้สิมีประโยชน์เด้อพี่น้องเด้อ เอาไปปลูกไว้ถ้าเบิ่งเล่นครับพี่น้อง ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม